ไหมครับกาแฟ
ได้กินฮะเคนยาครับโอเค enjoy ครับ
คุยกันมานานมากเลยครับ มันมีคำถามในคอมเมนต์ YouTube ถามมาว่า ควรจะเลือกเครื่องชงยังไงให้เหมาะสมกับ budget ที่วางไว้ แล้วก็ขนาดร้านพี่โอม
อ่า ฮะ
เราควรจะ
คือจะกำหนดว่าควรจะซื้อเครื่องรุ่นไหนตามงบประมาณ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับได้คืออย่างแรกเลยพี่มองว่าก็ต้องดูจุดประสงค์ก่อน
ครับ
ในการเลือกซื้อเนาะ
ครับ
คือก่อนที่จะดูเงินให้ดูว่าเราจะซื้อเครื่องนี้ไปทำอะไร
ครับ
ไปชงแนวไหน
อืม
เอาภาพลักษณ์ไหมหรือเอาศักยภาพในการใช้งานใช้เองหรือเปล่าหรือว่าพนักงานใช้ซึ่งเราจะคัดกรองเครื่องชงกาแฟออกมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วว่า
ครับผม ครับ
ควรเลือกเครื่องแบบไหนให้เหมาะกับร้านเราคราวนี้เนี่ยตามงบประมาณถ้าสมมติว่ามีเงินเริ่มต้นเลยนะเป็นแบบยอดนิยมก็ประมาณสัก ห้าหมื่น บาท ถ้า ห้าหมื่น บาทเนี่ยพี่มองว่ายังไงก็ต้องเป็นหนึ่งหัวชงอยู่แล้วถูกไหมฟาร์ม
ถูก
แล้วก็ต้องเป็นเครื่องชงที่ไม่ได้เป็นระบบ Heat Exchange หรอกก็คืออาจจะเป็นระบบแบบ
ครับ
hot water boiler แต่ว่ามี thermo box หลายๆลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าแนะนำเยอะแล้วก็ขายดีก็คือจะเป็นพวก
ครับ
Cosmo
คอสโม
อ่า
อ๋อ
Cosmo Maximus พวกเนี้ยครับก็คือเป็นหนึ่งหัวระบบเติมน้ำสามารถรองรับการชงวันละ
ครับ
สี่ถึงห้าสิบ แก้วหรือว่า เจ็ดถึงแปดสิบ แก้ว
ครับ
ในแบบกรณีแบบ maximum อ่ะก็คือสามารถทำได้แล้วแต่เลยว่าจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไรครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดอยากให้เลือกเป็นหัวชงห้าสิบแปดมิล
อืม
อ่าแล้วพวกนี้คือถ้าเกิดได้ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่สามารถตั้งน้ำได้หนึ่งถึงสอง
ครับ
ปุ่มเช่นเอาไว้ชงกาแฟร้อนกาแฟเย็นเนี่ยเราไม่ต้องคอยไปนั่งกดเปิดปิด manual อ่ะแต่ว่าเราสามารถกดแล้วไปทำอย่างอื่นได้อันนี้คือโอเคกว่า
ครับ อ๋อ
ถ้าแนะนำในงบ ห้าหมื่น บาท Cosmo Maximus จบอ่า
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องหัวชงเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรืองบประมาณประประมาณเนี้ย
อือฮึ
ห้า สี่ถึงห้าหมื่นบาทข้อจำกัดของมันคืออะไรครับพี่โอม
คือจริงๆมันก็ต้องยอมรับในระดับหนึ่งนะว่าคุณภาพของเครื่องเนี่ยมันก็มาพร้อมกับงบประมาณ
ครับ
ถูกไหมคุณจะลงทุน ห้าหมื่น บาทแต่ว่าอยากได้เครื่องที่รองรับหลักร้อยแก้วแล้วก็ดีไซน์สวยใช้งานง่ายมีความเสถียรใช้งานระยะยาวทนไม้ทนมือเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้แต่พี่มองว่าถ้าเกิดเราใช้ในการแบบ
ครับผม
ห้าหมื่น บาทในการเปิดคาเฟ่เล็กๆมีขายอย่างอื่นด้วยชาเย็นมีขาย
ฮะ
snack ขายขนมขายเบเกอรี่
ครับ
ขายครัวซองพี่ว่าในงบ ห้าหมื่น บาทอะแล้วเราสามารถที่จะแบบแค่ใส่ใจมันดูช็อตหน่อยดูเรื่องการเติมน้ำหน่อยยังไงก็สามารถทำกาแฟออกมาได้อร่อยเหมือนกันไม่ต้องซีเรียสเลยอืมทำได้เหมือนกัน
อืม เข้าใจละ เข้าใจละนี่สำหรับเลนส์แรกใช่ไหมครับ
ครับอืม เลนส์แรกเลย
แล้วถ้าสมมติว่าถัดจากไปอีกนิดนึงล่ะครับพี่
ถ้าใน range ที่สองที่คนเลือกใช้ขอขยับไป หนึ่งแสน บาทเลยแล้วกันซึ่ง range หนึ่งแสน บาทส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับเครื่องที่เป็นสองหัวชงและซึ่งสองหัวชงก็จะทำงานได้เร็วกว่าหนึ่งหัวชงลูกค้าไม่ต้องรอนานและแน่นอนว่าระบบเครื่องจะต่างไปละจากเดิมเนี่ยจะเป็นหนึ่งหัวชงซึ่งจะเป็น
อืม อ่า ครับ
thermo box หรือว่าเป็น hot water boiler ก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ยคุณจะได้เป็นสองหัวแล้วก็เป็นระบบ heat exchange อ่า
Heat Exchange เหรอ ครับ
heat exchange เป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนซึ่งในการรองรับการชงต่อเนื่องเยอะๆเนี่ยมันสามารถทำได้เสถียรกว่า
อ๋อ
แล้วก็ปั๊มที่ได้เนี่ยจะเป็นปั๊มโรตารี่
ครับผม
ซึ่งก็จะหนึ่งข้อดีคือทำพร้อมกันได้สองหัวชงเร็วกว่า
ครับ ครับ
สองรสชาติกาแฟก็คือมีความนิ่งกว่า
ครับ
อุณหภูมิดีกว่าเนาะการทำงานก็คือเรื่องของการตั้งน้ำจะตั้งได้หัวละสี่ปุ่มละ
ครับ อืม
เออสามารถทำเมนูได้หลากหลายมากขึ้น
ครับ
สี่ก็เป็นปั๊มโรตารี่
ครับ
ซึ่งเป็นปั๊มที่สามารถส่งแรงดันได้ดี ซึ่งเราจะเห็นในในโบชัวเป็นปั๊ม volumetric ซึ่งในภาษาของคนทำกาแฟคือปั๊มโรตารี่ปั๊มนั่นเองอ่าถ้าแนะนำใน
ฮะ อ๋อ
range นี้ก็จะมีหลายรุ่นตั้งแต่เป็น ไอ บี เซเว่น
ครับ
รุ่น Compact อ่ะคำว่า
ครับ
Compact ก็คือขนาดกลาง
ครับ
หก ลิตร เจ็ด ลิตร อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่นะ แต่ว่าจะย่อหม้อต้มลงมา
ครับผม
ไอ บี เซเว่น รุ่น Compact หรือว่าเป็น Magister รุ่น Kappa
ครับ
สองเครื่องเนี้ยเป็นรุ่นที่แนะนำในราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทและสามารถรองรับการใช้งานการชงต่อเนื่องได้ดีครับ
ครับผม
อืม
อืม
ครับ
ก็มีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วมีอีกไหมครับ
อ่า มีถ้าอีก range หนึ่งก็คือจะเพิ่มความสะดวกสบายขึ้น ซึ่งเราบอกว่า range นี้เป็น range ที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้
ครับ
ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เครื่องเป็นสองหัวชงเหมือนกันนะ แต่หม้อต้มจะขยับเป็น สิบเอ็ด ลิตรละ
สิบเอ็ดลิตร
ซึ่งเราจะเห็นไซส์เนี้ยตามพวกร้านกาแฟดังๆ เช่นพันไทย
ครับผม
อเมซอนแมสโซหรือไม่ก็ร้านกาแฟมวลชนที่เราเห็นบ่อยๆ
อ่าอ่า
ซึ่งพวกเนี้ยเขาทำมารองรับในยอดขายแบบ สามร้อยถึงห้าร้อย แก้วได้เลย
โอ้โห
คือรับเยอะได้ แต่ถามว่าชงน้อยเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไร
อืม
การกินไฟมันก็อยู่ที่เราชงการใช้งาน เราใช้เยอะมันก็ต้มน้ำเยอะ
ครับ
ซึ่งเครื่องพวกนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันมีความเสถียรมาก
ครับพี่ ครับผม
มีความเป็น commercial มาก
อ่า
และในแสนห้าเนี่ยบางรุ่นน่ะยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เป็นหน้าจอ
ครับ
ซึ่งหน้าจอพวกนี้มันจะง่ายตรงที่เราดูอุณหภูมิได้เลย
ครับผม
ฟาร์มกลับไป range ที่สอง หนึ่งแสนบาทเมื่อกี้
อืมอืม
มันจะไม่มีหน้าจอนะส่วนใหญ่ เออซึ่งหน้าจอเนี่ยมันจะบอกอุณหภูมิว่าตอนนี้ณขณะการชงอุณหภูมิเท่าไหร่
อ่าอ่า ครับผม
แต่ range แสนห้าเนี่ยเราสามารถเลือกตัวเครื่องที่มีหน้าจอ รู้อุณหภูมิ
ครับ
รู้เรื่อง shot timer เมื่อกี้กดสกัดไปหนึ่งหัว
ครับ
ไหลกี่วินาทีเออเร็วไปช้าไปหัวที่สองไหลกี่วินาที
อ่า ครับ ครับ
เราสามารถทำได้อ่าเราสามารถตั้งการพรมน้ำก่อนการสกัดได้ในบางรุ่น
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าในงบแสนห้าถ้าแนะนำนะครับ ก็จะมีเครื่องแบบ Magister รุ่น New เอช อาร์ ซี
ครับ
รุ่น Delta อะไรพวกนี้ก็จะมีการแตกต่างในเรื่องของดีไซน์
อืม
ซึ่งบางรุ่นเนาะในแสนห้าเนี่ยเราสามารถเลือกดีไซน์ได้ละ
ครับ
เออเพราะว่ามันมีตลาดมีการแข่งขันที่เยอะ เราสามารถเลือกเครื่องที่มีรูปร่างหน้าตานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็รูปทรงที่เหมาะกับร้านเราได้เลย
แล้วก็ไม่มีอีกไหมครับหรือว่าหมดแค่นี้
ก็ประมาณสองรุ่นนี้แหละที่นิยมนะ
ที่
แล้วก็ลูกค้านิยมใช้กันเยอะจะเป็นสองรุ่นนี้เลย
ครับ ครับ
ส่วนอีก range หนึ่งก็จะเป็นคนที่ขยับมาแล้ว
ครับ
มีความจริงจังก็คือมีความแบบคาเฟ่ขายกาแฟแบบจริง ๆ แล้ว มีขนมมีเบเกอรี่ แล้วก็ร้านสเกลขึ้นมาใหญ่อีกนิดนึง
ครับผม
ก็จะเป็นรุ่นที่มีประมาณสักงบประมาณ สองแสน บาท
สองแสนบาทเลย
ซึ่งใน สองแสน บาทเนี่ยเราจะได้เป็นระบบ Heat Exchange ในรุ่นตัวท็อป
ตัวท็อปเลยอ่า
อ่า ท็อปเลยเช่น
ครับ
เรื่องของดีไซ
ครับ
เนาะเรื่องของอ่ามี cup warmer บางรุ่นเช่นเปิดการอุ่นแก้วได้
อืม ครับ
อ่าบางรุ่นก็จะมีเรื่องของหัวชงที่เป็นอีหกสิบเอ็ด
ครับ
Original
โอ้ยคืออะไรครับ
อ่าซึ่งสามารถสกัดมีจะมีการพรมน้ำ
อ่าอ่าอ่า
ก่อนการสกัดอะไรอย่างเงี้ยที่ดีเนาะเรื่องของหัวชง
ครับพี่
เรื่องของก้าน double wall ที่ก้าน steam จับแล้วไม่ร้อน
อ๋อ
auto steam อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาเยอะ
งอ
ซึ่งถ้าเกิดในรุ่น สองแสน ที่แนะนำนะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้เยอะก็จะเป็นรุ่น Magister รุ่น อี อี จี
อี อี จี
Special Group หรือว่า Delta ก็ได้นะ
ครับ
Delta ถ้าเกิดเราจับคู่เครื่องบดบางตัวก็ยังอยู่ในงบ สองแสน
อืม
ซึ่งบางคนอ่ะอาจจะแบบว่าเอ้ยเครื่องชงกาแฟเอาแค่ประมาณแสนห้าพอ
ครับ
แต่อีก ห้าหมื่นอ่ะขอไปลงเครื่องบดสัก สอง เครื่องได้ไหม
ครับ
ก็อยู่ในงบเหมือนกัน สองแสน อืมสุดท้ายแล้วเนี่ยย้อนกลับไปจุดแรกที่พี่บอกว่า
อืม ครับ
เปิดร้านเนี่ยจุดประสงค์ในการเปิดคืออะไร
อืม
อ่าขายใครเมนูแบบไหนราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ เราต้องการแบบไหน
ครับ
ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดฟาร์มเปิดร้านคาเฟ่ฟาร์มบอกว่าฟาร์มมีงบ สองแสน บาท แต่ฟาร์มอยากจะให้ขายกาแฟในราคาประมาณ แปดสิบ บาทขึ้นไป
ครับ
ฟาร์มคิดว่าลูกค้าดูเครื่องไหม จ่ายเงิน แปดสิบ บาทหรือ หนึ่งร้อย บาทอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องดูเครื่องว่าเครื่องสวยไหมเออใช่ไหม
เขาต้องดูว่าใช้ใช้เครื่องอะไรชงให้เราใช่ไหมครับอ่าอ่าอ่า
ดูแล้วแบบชงออกมาได้ดีไหมสามารถเสิร์ฟกาแฟให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมเราไม่ได้บูลลี่นะว่าเครื่องแบบบางตัวแบบแสนหนึ่งไม่ดีแต่ในมุมมองของผู้บริโภคอ่ะเราจ่ายเงินในราคาแพงอ่ะเราก็ต้องอยากได้ของที่
ครับ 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 อืม
machine ที่มันผลิตออกมาได้ดี
อ่า
ฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องของเครื่องด้วยเป็นที่สำคัญ
ครับ ครับ
อ่าฉะนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเลือกเครื่องชงกาแฟให้เหมาะสมกับ budget ที่ตัวเองมีหรือเหมาะสมกับขนาดร้าน
อ่า ขนาดร้าน
ก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีงบ
โอเค
สองแสน อ่าแล้วฟาร์มอยากจะ ขาย Delivery อย่างเดียวเลยพี่โอมไม่ซีเรียส
ครับ ครับ
เออนั้นซื้อเครื่องที่ถึกทนทนทาน
อ่า
เออแล้วก็แบบไม่ต้องเน้นการหรูหรามาก แต่ว่าเน้นเครื่องที่แบบว่าเฮ้ยโอเค
อ่า
ใช้งานชงในระยะยาวชงแบบเป็นพันแก้วก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะ
ได้
แต่ถ้าเกิดฟาร์มแบบเปิดคาเฟ่แล้วต้องการดีไซน์ที่สวยอ่ะอาจจะต้องแบบลดบางอย่างลงแต่ว่าเพิ่มดีไซน์ที่มันดูดีเข้ากับร้านเรามากขึ้นอ่ะประมาณนั้น
ครับ อ่า อ่า เข้าใจละ
อ่าส่วนถ้าเกิดมากกว่านี้นะต้องบอกว่าก็จะเป็นระดับที่ ค่อนไปทาง high-end ละ
ไฮเอ็น
อ่า
ฮะ
ซึ่งมากกว่า สองแสน บาทเนาะอยากให้มองอย่างแรกเลยมองเครื่องที่มากกว่า
ครับ
หนึ่งหม้อต้ม
อืม
ซึ่งจะเป็น Duo Boiler
ครับ
หรือ Double Boiler
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะมีพวกหม้อต้มแบบเพิ่มอีกใบหนึ่งเข้าเข้ามาซ้อน
ครับผม
ซึ่งจะแยกกันเลยระหว่างตัว Steam Boiler และ Coffee Boiler
ครับ
ข้อดีของมันก็คือว่าฟาร์มสามารถที่จะกำหนดความแรงในการ steam ได้
ครับ
กำหนดเรื่องของน้ำร้อนอุณหภูมิได้
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของหัวชงเนี่ยเราสามารถทำให้การชงออกมาเนี่ยมันเสถียรที่สุด นิ่งที่สุดตั้งอุณหภูมิหัวชงแยกได้
ครับ อืม
ซึ่งเราสามารถกำหนดได้หมดเลยนะ มีระบบการ
ครับ
mix น้ำร้อนออกมาให้อุณหภูมิออกมาในแก้วเนี่ย
อืม
ตามที่เราต้องการมากที่สุด
อืม
ซึ่งใน range เนี้ยก็จะมีพวกรุ่นแบบ i b o r i t a l รุ่น Expression Bowl
ครับผม
ซึ่งก็จะมีแบบทั้งสองหม้อต้ม
ครับ
อ่าสามารถเซตอุณหภูมิ ดู shot timer ตั้งปริมาณน้ำโดยที่สามารถตั้งเป็นดิจิตอลได้เลย
อ่า
ไม่ต้องตั้งแบบใช้ด้ามชงแล้วดูน้ำละเออ
เออเออเออ
สะดวกไหม
โคตรดีอ่ะไม่ต้องมีตาชงตาชั่งสุดยอด
เออ ใช่เปิด cup warmer ได้ เออ
ครับ
จะอุ่นแก้วไหม หรือไม่ต้องอุ่นก็ได้สามารถทำได้
อ่า อืม
ดีไซน์เครื่องสวยมี Eco Mode อะไรพวกเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยพี่แนะนำว่าใช้เป็น
อืม
Dual Boiler ไปเลย
เข้าใจละ
อ่าในงบ สองแสนเนาะ
เข้าใจละโอเค
ส่วนอีก range สุดท้ายก็คือจะเป็นประมาณแบบสามถึงสี่
ครับ
ห้าแสนขึ้นไปพวกนี้ก็จะเป็นแบบระดับ
อ่า
High End ละ
high-end เลย
เอออันนี้เราก็สามารถเลือกตามที่เรา
ครับ
ชอบได้เลย
ครับ
ซึ่ง High End บางรุ่น แพงมาก
ครับ
แต่ฟีเจอร์เนี่ยอาจจะน้อยกว่ารุ่น สองแสน ก็มีเออแต่เน้นแบบงาน
อ๋อ ครับ
handcraft
งานแบรนด์
ผลิตอ่าแบรนด์
อ่าอ่า
มีน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในร้านนะ
ครับ ครับ
ขายกาแฟให้ฝรั่งแก้วละร้อยเนี่ย
ครับ
ฝรั่งไม่บ่นคนไทยแบบร้อยห้าสิบบาทคือรับได้
อ่า ครับ
ก็แล้วแต่แต่บางแบรนด์ก็ในราคา
ครับ
สามแสน กว่าๆแต่ว่าสามารถที่จะทำให้ตัวลูกเล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมากมายเป็น multi boiler อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลย
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิด สามแสน กว่าก็จะมีหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบวิตเตเลียอาเดโน
ครับ
ลามาซอกโกรุ่น พี บี ขึ้นไป
ครับ
อ่ารุ่น จี บี ไฟว์ ขึ้นไปอืมหรือว่าแบบ high-end เลยก็เป็นพวกเดลล่าคอเต้เออก็สามารถเลือกได้เลย
ครับ อืม
ประมาณนี้
และนี่คือทั้งหมด
ทั้งหมดของ
ที่
range
อ่า
เครื่องชงกาแฟในแต่ละ
budget
budget ที่แนะนำในแต่ละรุ่น
โอเค
ก็ลองไปเลือกดูว่าอยากได้แบบไหน แล้วเอาคลิปนี้ไปเป็นแบบเป็น
โอเค
inspiration เนาะเป็นแบบ guideline ว่าฟาร์มจะเอาไปทำคอนเทนต์ยังไง
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคดีเลยแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมคิดออกยังไงเดี๋ยวผม มาถามพี่โอมใหม่นะ
ได้เลยยินดีครับผม
โอเค
โอเค
วันนี้ได้กินไหมครับกาแฟ
ได้กินฮะเคนยาครับโอเค
<laughs> คุยกันมานานแล้วนี่
<laughs> โอเค
อืมหอมมากเลยครับ
enjoy ครับ